โอ้ยสนุกมาก สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ นี่คือรายการ Healthy Friday ได้เวลาสุขภาพดีแล้วนะครับ กับรายการของเราครับ วันนี้ครับ ใครที่อยากหุ่นสวยเซ็กซี่ เหมือนปูไปรยา สวยเต็มเต็มตาแบบเจนนี่ หรือว่าจะบุคลิกดีแบบกะละแมพัชรศรี เรามีคำตอบกับการออกกำลังกายที่เรียกว่า Pilates ครับ ผมสงสัยมากว่า เอ๊ะทำไมเซเลบดารา แล้วก็บุคคลที่มีชื่อเสียงในสังคมไทย ถึงนิยมเล่น Pilates เราไปหาคำตอบกันครับ ทำไมเขาไม่ชอบยกเหล็กล่ะ ทำไมอ่ะ หรือว่ายกเหล็กและบ๊วยยก และตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราอยู่ที่ห้อง Pilates นะครับอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยผมไม่รู้จักเลยครับ และผมจะสอนคุณผู้ชมก็ไม่ได้ครับ แต่ผมมีผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Pilates โดยเฉพาะครับ ขอเรียนเชิญคุณนานา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณนานานี่
ครับ
สอน Pilates มานานหรือยังครับ
ก็ประมาณ10 ปีแล้วครับยินดีครับ
ทั้งหมดนี้คือเป็นอุปกรณ์ Pilates หมดเลย
ใช่ครับในนี้หมดเลยครับอุปกรณ์โดยรวมของ Pilates นะครับ
หลักๆมีอะไรบ้างครับ
ก็ที่เรายืนอยู่วันนี้ดับแรกเลยนี่คือ
ครับผมนี่สีเขียวๆนี่นะครับ
mat ครับเป็นอุปกรณ์
Mat MAT
mat ครับผมแล้วก็เสื่อนั่นแหละครับแล้วก็ตัวต่อไปครับเป็น
ก็คือเสื่อนั่นแหละ
Reformer ครับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ
ชื่อมันก็คือทักษะคือการ reform ใหม่
ใช่ถูกต้อง reform กล้ามเนื้อ
ฟอร์มไม่ดีก็เลยให้ reform ใหม่
reform ใหม่
ชื่อมันบอกอยู่แล้วอันนี้คืออะไรครับ
ถูกต้อง อันนี้คือ Cadillac ครับชื่อ
Cadillac คือเหมือนรถยนต์เลย
ถูกต้องนั่นแหละครับพอเรา reform กล้ามเนื้อหรือว่าบุคลิกภาพเสร็จแล้วปุ๊บขึ้นมา
ครับ
กล้ามเนื้อก็จะดียิ่งกว่าเหมือนกับยี่ห้อรถยนต์ Cadillac
ไม่ชอบอ่ะ แค่คอนเซ็ปต์ Pilates ผมก็ชอบแล้วอ่ะ
ใช่ครับ
หลายๆคนเซเลบดาราคนดัง คนมีชื่อเสียงทำไมเขาถึงนิยมเล่น Pilates ครับ
เพราะว่า Pilates เนี่ยจะเป็นการออกกำลังกายที่เสริมสร้างความแข็งแรงปรับบุคลิกภาพทำให้คนผู้เล่นเนี่ยดูดีขึ้นนะครับมั่นใจในท่วงท่าของการออกกำลังกายแล้วก็ท่าทางของการเดิน ที่มันดูแบบมั่นใจในตัวเองขึ้นสำหรับผู้คนที่เล่น
เหรอ Pilates ส่งเสริมอย่างนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับผมหลังไม่ค่อมเดินหลังไม่งอครับเข่าตึงอย่างเงี้ยครับเดินแล้วดูแบบ
อ๋อ โอ้
smart
ทีนี้ถามคุณนานานิดนึงว่าผมเองก็เป็นเซเลบเหมือนกัน
ครับ
ผมก็เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงระดับประเทศเหมือนกันผมก็อยากจะบุคลิกดีเพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมอยากจะเรียน Pilates คงได้เสริมนิดหน่อยเพราะผมบุคลิกดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ
พี่บ๊วยนี่โห
ครับ
ดูดีนะครับแต่ผมว่าต้องปรับเยอะเลยครับของพี่บ๊วยจริงครับ
จริงป่ะครับ เป็นลมแพรบ เป็นลมแพรบ จริงเหรอเดี๋ยว
จริงครับผม
มันต้องอย่างนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ปรับเยอะเลยเหรอ
ปรับเยอะเลยครับ
แต่ว่า Pilates ช่วยได้
ช่วยได้ครับ
ผมเล่นไม่เป็นสามารถสอนทำได้
ผมสอนได้ครับแน่นอน
สุดยอดครับคุณผู้ชมเราไปออกกำลังกายกันเลยครับ Pilates ครับ
สิ่งที่คุณบ๊วยต้องแก้นะครับก็คือในเรื่องของ position ของหลังตัวนี้นะครับซึ่งมันโค้งมากซึ่งงอมากกว่าคนปกตินะครับจะทำ
เกิดจากอะไรครับ
ผมมองแล้วเนี่ยเกิดจากการที่คุณบ๊วยอาจจะเล่นเวทนะครับสร้างกล้ามเนื้อมัดใหญ่มากเกินไปนะครับซึ่งมันจะไม่ flexible นะครับมันเป็นการหดตัวของกล้ามเนื้อนะเป็นก้อน
ครับ ครับพอใหญ่ปุ๊บตอนนั้นหดปุ๊บมันเลยปวดหลัง
ใช่ครับปวดหลังใช่ครับมันจะดึง position ให้เสียนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะยืดกล้ามเนื้อในส่วนของช่วง thoracic spine muscle นะครับตรงช่วงของกระดูกสันหลังส่วน thoracic spine นะครับแล้วกล้ามเนื้อหลังส่วน upper back ตรงช่วงนี้
ครับ
นะครับ
มีอะไรต้องแก้ครับ
ที่คุณบ๊วย บอกตั้งแต่แรกก็คือจะมีอาการปวดหลังตรงช่วงของ lower back
ครับผมปวดตรงนี้ lower back นะครับตรงนี้
ตรงนี้เดี๋ยวผมก็
ตรงก้นเนี่ย
จะเสริมสร้างในส่วนของหน้าท้องเพื่อให้มันมา support ในส่วนของ
หลัง
หลังส่วนล่างนะครับ เริ่มจาก roll up and roll down ก่อนนะครับให้คุณบ๊วยค่อยๆก้มศีรษะลงนะครับโดยที่หย่อนแขนมาด้านหน้า
ครับผม เหมือนลักษณะเราต้องจินตนาการเหมือนพับอะไรสักอย่างว่า
จินตนาการเหมือนพับลำตัวลงนะครับพับลำตัวลง
เฮ้ยแค่นี้ก็ผ่อนแล้ว
ใช่ครับคุณบ๊วยครับงอเข่านิดนึงครับแล้วพยายาม
นิดนึง
เหยียดมือไปอีกครับให้ถึงปลายนิ้วโป้งเท้าครับ
ได้ผมไม่ต้องงอผมก็เหยียดได้นะ
ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ลองดูครับ
มืด
โอเคจากนั้นค่อยๆไต่ขึ้นมานะครับค่อยๆไต่ขึ้นมา
เนี่ยผมสามารถเอามือ ที่ผมสามารถแตะอย่างนี้ได้เลย
ใช่จากนั้นคุณบ๊วยครับลองเดินเข้าไปข้างหน้าเลยครับ3ก้าว
เดินยังไงครับ
เดินไปด้วยมือครับเดินมาด้วยมือครับเดินมาด้วยมือครับ มาเลย
โอเคครับแล้วไงต่อครับ
เดินมาให้เป็นท่าแพลงไว้นะครับรู้จักท่าแพลงไหมโอเค
โอ เค
เงยหน้ายืดอกขึ้นจากนั้น ยกขาขึ้นหนึ่งข้างผมจะสาธิตในเรื่องของ leg pull down นะครับยกขาขึ้นหนึ่งข้างโดยที่พยายามเหยียด
ครับผม
ขาไว้นะครับ
โหตึงเลยนี่ก็ตึงขั้นหนึ่งขาติดแล้ว
หนึ่งข้าง พยายามยืดหลังตรงนี้ไว้นะครับยืดฝึกยืดกระดูกสันหลังตรงนี้ไว้นะครับทีนี้ลอง
ครับผม
push up นะครับ push up อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ให้ลำตัวนิ่งๆไว้นะครับเกร็ง ใช่ ช้าไว้ครับ
โอ้โหหนักมาก
นี่ เป็นไงครับรู้สึกไหมครับว่าหน้าท้องได้ใช้งานมากขึ้นกว่าเดิมที่เราเกร็งหนัก
เฮ้ยมันหนักจริงนะทำไมผมรู้สึกหนักอะมันดูกระจอกมากเลยอะ
เพราะคุณบอยอาจจะเกร็งกล้ามเนื้อถูกต้อง
อ๋อที่ผมถามนิดนึงเผื่อคุณผู้ชมชมอยู่โหยขนาดนี้โว้ยมันตัวเบลอ
นะครับ
มันยังเหนื่อยเลย ควรจะบอกเขาว่าไงดีครับ
สำหรับผู้หญิงหรือว่าคนไม่เคยออกกำลังกายนะครับเราก็มา
ครับ
push up ด้วยท่านี้ก่อนงอเข่านะครับก้นนะครับที่เราฝึกนะครับต้องไม่โด่งเหยียดลงไปนะครับแบบนี้ลงให้ช้า นะครับดันขึ้นเกร็งหน้าท้องเอาไว้
PILATES นี่คือจะไม่ทำอะไรเร็วใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นการควบคุมร่างกายให้อยู่ใน alignment นะครับหรือท่วงท่าหลังไม่แอนอย่างนี้นะครับแบบนี้คือผิดเลยนะครับนี่คือการ control core
ครับ
นะครับ แล้วก็ control pelvic stability
ครับ ท่าต่อไปครับ
ครับผมให้คุณบ๊วยนอนหงายครับเป็นท่าที่ฝึกเกี่ยวกับหน้าท้องและท่านี้เป็นท่า signature ของ Pilates เลยครับ
ละ
คุณโจเซฟ Pilates มาเองครับ
ไหนเขาอยู่ไหนครับ
<laughs> อยู่ตรงนี้แถวๆนี้ในอากาศ
อ๋อรอโอเคผมนึกว่ามาด้วย
<laughs> นั่งเครื่องมาเยอรมัน
นึกว่ารายการมีเซอร์ไพรส์ โอเค
<laughs> โอเค <coughs> ท่านี้ครับชื่อท่า 100 ครับ 100 100 ครั้งครับเป็นท่าที่เรา
100 ครั้ง ทำไงบ้างครับ
strengthen ในส่วนของหน้าท้อง
ครับทำไงครับ
นะครับโฟกัสที่หน้าท้องโอเคนอนหงายมือวางข้างลำตัวนะครับจากนั้นหัวไหล่นะครับเหยียดลงไปนะครับไม่ยกจากนั้นคุณบ๊วยยกขาขึ้นมาตั้งฉากเป็น
อ่า
table top ไว้นะครับโอเคยกขาขึ้นทีละข้างทีละข้าง มา นี่แหละครับหน้าท้องงอขาไว้งอขาไว้ก่อน
โอ้
ศีรษะวางลงงอเข่าไว้งอเข่าไว้คุณบ๊วยงอเข่า
อ๋อขอบคุณมากที่อาจารย์นานาช่วยให้ save
งอเข่าไว้คุณบ๊วย
ครับผม
จากนั้นยกแขนขึ้นมาเหนือลำตัวนะครับจากนั้นคุณบ๊วยค่อยๆยกศีรษะนิดนึงนะครับแล้วจากนั้นค่อยๆวางแขนลงข้างลำตัวแต่ไม่ต้องถึงพื้นแค่นี้นะครับพยายามให้หัวเข่าชิดกันโอเคเราจะเริ่มตีแขน
อ่าฮะ อือฮะ ปวดม้วน
นึกถึงนกเพนกวินไว้ที่มันตี <laughs> นกเพนกวิน
ไม่ได้เกิดขั้วโลกเหนือซะด้วย
<laughs> นั่นแหละครับ
ดีนะไปเขาดินบ่อย
แล้วทีนี้คุณบ๊วยครับเกร็งที่ไตรเซปแขนเหยียดออกไปทางก้นยาวๆครับโอเคแล้วยืดขาออกไป challenge ขึ้นหัวเข่าตึงตีแขนไป
โอ้นี่ ยืดขาได้สบายเลยไม่มวนก้น
ไม่มวนท้อง
ใช่
แต่ feel หน้าท้องมากขึ้นโอเคเราจะเริ่มนับนะครับ1
ได้ใช่
ถึง 100แต่ผมจะนับทีละ10
โอ้ค่อยชั่วค่อยชั่วเอาครับดีผมดู1
<laughs> โอเค
ถึง 100ครับเนี่ยโอเคมาครับ
พร้อมไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 30หายใจเข้าลึกๆครับและหายใจออกยาวอีก30 ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 70 1 2 3 4 5 6 7 8 9 80 1 2 3ยกขาขึ้นนิดนึงยิ้มไว้ครับอดทนโฟกัสไปที่หน้าท้องครับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2และงอเข่ากลับมาครับโอเค
ครับผม โอ้
อันนี้คือท่าในส่วนของโฟกัสไปที่หน้าท้อง
นี่คือท่า signature เขาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ signature
การที่เราเขย่าเขย่าแขนแบบนี้มันเพนกวินเนี่ยมันช่วยอะไรครับ
มันเป็นการช่วย resistance ของทำให้หน้าท้องต้องทำงานโฮแล้วก็เกร็งในส่วนของ
อ๋อเพื่อให้ต้านมากขึ้น
core stability
100 ที่เราทำกี่เซต
เราทำแค่เซตเดียวจบเลย100 ครั้ง
ถ้าเกิดแบบเราแข็งแรงมากขึ้นก็นับช้าลงหน่อยได้
ใช่ครับเรานับช้าเป็นจังหวะของหายใจก็ได้ครับ1 ถึง 10ลมหายใจ
อ๋อ
นะครับก็ได้ช้าเข้าไปอีก ท่านี้ครับจะเหมาะสำหรับคุณบ๊วยอีกท่าหนึ่งคือท่า swan back นะครับนอนคว่ำ swan back
สวอนก็คือหงส์นั่นเอง
เหมือนหงส์ครับ
สุดยอด
เอามือนะครับเข้ามาอยู่ที่ตรง
เข้าตัว
ช่วงของหัวไหล่ นะครับ หรือท่านี้นะครับจะเรียกได้ว่าเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อในส่วนของหลังก็ได้แล้วก็หน้าท้องก็ได้จากนั้นลองค่อยๆดันมือขึ้นนะครับ เพื่อยืดกดหน้าแข้งไว้
อ๋อ
เป็นท่ายืดท่านี้นะครับยืดหน้าท้องนะครับแล้วก็หลัง
มันต่างอะไรกับท่า
โอเค
stretching ธรรมดาบ้างครับ
มันต่างครับบางคนท่านี้นะครับ จะไม่ได้เกร็งที่ต้นขาด้านหน้าคือ quadriceps แล้วก็ก้นนะครับทำให้การยืดเนี่ยเกิดการบาดเจ็บมากขึ้นพอยืดมากเกินไปมันจะไปกดทับ ในส่วนของ lower back มากเกินไป
สิ่งที่ต้องควรระวังคือเราต้องตั้งใจนะครับไปเกร็งที่หน้าขา
ใช่ หน้าขากับก้นเอาไว้นะครับเพื่อที่จะ
กับก้นไว้เพื่อไม่ให้หลังมันนั่นเกิดมันบาดเจ็บได้
ใช่ครับลงครับผม โอเค
ทำแบบนี้กี่ครั้งครับ
ท่านี้นะครับประมาณ 6-8 ครั้งครับ
6-8 ครั้งครั้งละกี่วินาทีครับ
ค้างไว้ประมาณ5วินาทีพอครับ
โอเค
โอเค 1 2 3 4 5แล้วลงโอเค หายใจเข้าครับและหายใจออกโอเค ยืดขึ้นมา แล้วพยายามแอนอกขึ้นเยอะๆครับ พอยืดอกขึ้นใช่ไหมครับมันจะยิ่งดึงกล้ามเนื้อหน้าท้องมากขึ้นสมมุติถ้าเรา
ไปถึง
ไม่รู้เรายืดขึ้นมาเฉยๆครับมันก็จะ
ไม่มีความหมาย
ไม่ฟีลไม่มีความหมายครับแต่ถ้า ฝึกกับ Pilates เราก็จะสามารถ control ได้
เฮ้ยผมสบายเลยรู้สึกสบายรู้สึกดีเลย รู้สึกตึงมันรู้สึกแบบมันยืดจริงๆอ่ะ
ครับดีเลยครับ
ตอนนี้นะครับเรามาเล่น Pilates โดยใช้อุปกรณ์แล้ว
ใช่ครับ
Reformer นั่นเองตัวนี้เลยไหมครับ
ตัวนี้เลยครับผม
อุปกรณ์อันนี้เน้นอะไรครับ Reformer
ตัวนี้นะครับอุปกรณ์นี้ก็อย่างที่ชื่อบอกอยู่แล้วว่าเป็นการ reform ของกล้ามเนื้อบุคลิกภาพนะครับเป็นการปรับปรุง
ครับครับ
เสริมสร้างให้มันดีขึ้นมาก่อนนะครับ
ครับ โอเค
ตัวนี้จะเริ่มจาก beginner ก่อนเลยนะครับให้คุณบ๊วย
ครับ อุปกรณ์จะเห็นได้ว่ามันมีตัวใช้ตัวสปริงอะ
สปริง
สปริงในการดึงเนี่ยแล้วสีเนี่ยสีเหลืองสีเขียวสีแดงมันมีความหมายอะไรไหมครับ
มีความหมายครับ สีเหลืองก็คือ light ก็คือเบาสุดเลยนะครับสีเขียวนะครับเป็นขนาด middle แล้วก็แดง hard นะครับ
โอ้มันสากลมากเลยอ่ะก็เขียวเหลืองแดงเหมือน
ไล่ตามขนาด ไฟแดง
ไฟเหลืองไฟเหลืองไฟแดงอ่ะ
<laughs> เริ่มจากการ
ครับ
นอนหงาย นะครับแต่ว่าการนอนหงายแบบนี้นี่เป็นวิธีที่ผิดนะครับรบกวนคุณบ๊วยหันด้านนี้ครับ
ครับ นะครับ อ๋อหันทางนี้โอเค
นั่งเราใช้ข้อศอกวางข้อศอกวางลงตรงนี้ก่อน
อะไร อ๋อลงต้องให้ถูกต้องท่าด้วย
ถูกสุขลักษณะครับ
ถ้าเราเล่น PILATES เป็นเนี่ยเราก็สามารถป้องกันในเรื่องของการบาดเจ็บได้อ๋อโอเคลงนี้
การบาดเจ็บ ใช่ครับ ถูกต้องแล้วก็ค่อยๆกระเถิบก้นมาทางด้านหลังแล้วก็ศีรษะวางไปในช่องนะครับ
อ๋อ
headrest แบบนี้
ถ้าเป็นไปได้จริงแล้วนอนคุณจะนอนแบบนี้นะเนี่ยอย่างนี้นะ
ถูกต้องครับนี่คือการนอนที่ถูกทีแล้วค่อยพลิกนะครับลำตัวหงายขึ้นมา
โอเค โอเค
ดีครับเท้าวางไว้ที่ตรงนี้เลยครับตรง foot bar นะครับมือวางข้างลำตัวนะครับท่าที่ผมจะ ให้คุณบวยเล่นคือท่าของ single leg footwork นะครับเป็นท่าที่เสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขางอขาไว้งอขางอขาจากนั้นนะครับคุณบ๊วยออกแรงที่ส้นเท้านะครับกดไว้และค่อยๆ
โอเค อ๋อที่ส้นเท้านะครับ
เกร็งต้นขาค่อยๆเหยียดขาออกไป
โหมัน
นี่ โอเคเกร็งต้นขาไว้ในระหว่างนี้นะครับการเหยียดขาออกไปพยายามอย่าให้
อ๋อ
pelvic นะครับมันขยับ
ขยับ
pelvic ก็คือเชิงกรานของเรานั่นเองแล้วงอขาเข้ามาช้าๆเกร็งต้านเอาไว้นะครับห้ามให้เครื่องกระแทกหรือเบาะกระแทกนะครับ
โอเค
โอเค จากนั้นเหยียดต่อเนื่องเลยครับ
ถ้าเป็นเว
ทั้งหมดเราทำทั้งหมด10 ครั้ง
ทเนี่ยถ้าเหมือนเราเล่นเวทยกเหล็กเนี่ยคือเราช่วงขาลงเราเกร็งได้ช่วงที่แรงต้านเราเกร็งได้แต่ถ้าเกิดแรง ผลักออกนี้เราเล่นเร็วได้ไหมครับ
จะไม่ได้ครับจะไม่ได้เล่นเร็วครับเรา control ทั้งการเหยียดและก็การงอใช่ครับทีนี้เราเพิ่มในเรื่องของการหายใจเข้าไปด้วยเป็นตัวกำหนดการเคลื่อนไหวเข้าไปได้ด้วยเริ่มจากการหายใจเข้างอขาเข้ามา
พิลาทิสไม่เล่นเร็วนะครับ อ๋อ ไปแล้วกลับนะครับโอเค ครับ โอเค ครับ
และหายใจออกนานแหละครับ เพื่อลดแรงดันในร่างกาย และเหยียดออก เป็นไงบ้างครับ
ครับ ตึงครับ
ตึงครับจากนั้นสมมุติคุณบ๊วยครับแข็งแรงมากผมให้คุณบ๊วยงอเข่าขวา
ครับ
งอเข่าขวางอเข่าขวางอเข่าขวาและจังหวะเหยียดนะครับให้เตะขานี้ขึ้นด้วยนะครับ
โอ้
พร้อมกัน
โห
งอเข่าพร้อมกันและเตะออกไปพร้อมกันมา1
อันนี้เหมือน leg extension ด้วยฝั่งนี้
2 ใช่ครับเล่นด้วยทั้งสองข้างพร้อมกัน
โอ้โห
3นี่แหละครับเป็นการ challenge มากขึ้น 4
อันนี้ฟินมากเลย ท่าต่อไปครับ
ครับผมเป็นท่าของการฝึกการ control กล้ามเนื้อหน้าท้องและก็การเคลื่อนไหวของร่างกายพร้อมกับเป็นการ massage หรือว่า
นวดด้วยเหรอ
นวดหลังไปในตัวด้วยก็คือชื่อท่า
จะบ้าเหรอมันดีขนาดนั้นเลยครับ
มีจริงๆครับใน PILATES ครับอ๋อครับ
แล้วก็
โอเคผมใส่ให้ครับมา คุณบ๊วยต้องพยายามมาขาคู่กันไปนะครับควบคู่กันไป
อ๋อหนีบไว้คู่ไว้
ใช่ครับมือวางข้างลำตัวนะครับจากนั้นค่อยๆหายใจเข้าพร้อมกับยกขาขึ้น
โอ้โห นี่จะมีคนที่คอยช่วยผมอยู่ใช่ไหม
มา ใช่ครับผมจะประคองอยู่โอเคจากนั้นหายใจออกครับคุณบ๊วยค่อยๆ
เนี่ยผม
roll up ขึ้นนะครับชิวขึ้นกดฝ่ามือลงไปที่เบาะนะครับเกร็งหน้าท้องไว้ไหวไหมครับ
แล้วไงต่อ
ค่อยๆเหยียดขึ้นไปสูงได้อีกไหมครับโอเคลงใหม่โอเค
ได้
อันนี้นะครับคุณบ๊วยต้องพยายาม ให้ปลายเท้าเลยมาถึงกึ่งกลางลำตัวนิดนึงแล้วมันจะง่ายขึ้น โอเคถ้าปลายเท้ามันอยู่ตรงนี้เนี่ย ใช่ ไปไหมครับโอเคจากนั้นนะครับค้างไว้ปลายเท้าแยกส้นเท้าชิดครับแล้วค่อยๆดึงส้นเท้าลงมาหาก้น
โอ้โห
ดึงส้นเท้ามาหาก้น
โอ้ โอ้โห
จากนั้นงอขาไว้ งอขาแล้วค่อยๆงอหลังลงงอหลังลงค่อยๆงอ
โทษสองเข้า
โอเคคุณบ๊วยเหยียดขามาก่อนครับ
โอ้ยเดี๋ยว มันเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ไม่เคยลองก่อนมันรู้สึกแบบช่วงที่เราเหมือนขากบอะที่เราเอาข้อส้นเท้า
ใช่
ติดกันแล้วแยกดึงลงมามันยาวมาถึงตรงก้นนี่เลยอะ
นั่นแหละครับคือที่คุณบ๊วยบอกตอนแรกไงครับว่ามีปัญหาตรงนี้ นั่นแหละครับ
โอเคมาขอลองดูอีกที
มาโอเคอย่าลืมกดฝ่ามือลงที่เบาะนะครับมันจะช่วย support ให้คุณบ๊วยดีขึ้นนะครับปลายเท้าให้เลยกึ่งกลาง
มันต้องมีสติเลยนะผมว่ามันได้สติ
ใช่ เกร็งท้องช้าๆ control ค่อยๆจินตนาการขึ้น ยืดขึ้นขาตึงก่อนยกขึ้นอีกครับดันสะโพกขึ้นอีก โอเคปลายเท้าแยกครับ เกร็งหน้าท้องไว้เกร็งหน้าท้องไว้งอขาดึงส้นเท้าลงหาก้นครับและค่อยๆงอหลังลง
โอ้โหเฮ้ยสบายสบายขึ้นเยอะเลย
ไปครับแล้วเหยียดขาไปข้างหน้าครับเหยียดขาไปข้างหน้าครับเหยียดขาไปทางครับ
หุยทีที่สองกับทีแรกต้องคนละโลกกันเลยอ่ะ
เป็นยังไงครับ
มันรู้สึกสบาย
รู้สึกสบายที่หลังใช่ไหมครับ
ช่วงที่มันลงมารู้สึกมันยืด
ใช่ใช่จังหวะนั้นเป็นการช่วงของมาสา การ articulate spine
ผมซื้อแล้วครับผมซื้อแล้วตีนี้เท่าไหร่
<laughs>
มาถึงอุปกรณ์สุดท้ายของ Pilates นะครับ เมื่อกี้อย่างที่บอกว่าเราใช้ mat เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ reform เป็น reformer เรียบร้อย เปลี่ยนรูปร่างใหม่ปุ๊บมาถึงตัวนี้ Cadillac เลย
ครับตัวนี้คือ Cadillac เลยครับ
ครับผม ทีนี้นะครับท่านี้คือหลาย ๆ คนที่ดูใน IG ของเซเลบดารา มักจะใช้อันนี้แหละ Cadillac เนี่ย
ใช่กับ Cadillac นี่แหละครับ
แล้วก็โชว์แล้วก็ห้อยโหนตีลังกา คุณนานาเล่าให้ฟังหน่อยครับว่ามันไล่ระดับความยากง่ายมันยังไง ถ้าเกิดคนที่ห้อยโหนตีลังกาเขาต้องเก่งอะไรมาก่อนหรือทำได้เลย
คนที่สามารถห้อยโหนตีลังกาได้เนี่ยคือก็ต้องฝึกจาก mat มาก่อนพื้นฐาน นะครับแล้วก็มาเล่น reformer แล้วก็
สักระยะหนึ่งนะ
สักระยะหนึ่งไม่ใช่ 2-3 ครั้ง
เหมือนผมวันนี้มาถ่ายรายการเล่น mat เรียบร้อยแล้วมาเล่น Reformer แล้วก็มากันนี่แหละไม่ควรไม่
<laughs> ไม่ work ไม่ควรครับ
work ไม่ work โอเค
ไม่ควรในท่าที่จะให้ลองทำในท่าต่อ
ถ้าอย่างนั้นโชว์เลยดีกว่าแล้วช่วยโชว์ว่าอาจารย์นานาทำได้และสิ่งสำคัญคือให้ดูว่ามันได้กล้ามเนื้ออะไรทำไมต้องทำท่านี้
ทำไมเหล่าเซเลบถึงต้องทำท่านี้
ท่าที่เขาห้อยหัวเขาเรียกว่าท่าอะไรครับ
Cat walk over ครับ
cat walk over ไม่ใช่มาเดินแบบอย่างเงี้ยครับ
ใช่ก็เป็น <laughs> แมวเดิน
cat walk over ก็อย่างนี้
ใช่ โอเคครับ
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมครับ
เริ่มจากนะครับเราก็ set position โอเค
คุณนานาเขาไม่สนใจผมโอเค
นะครับเหยียดขาตรงครับยืดตัวขึ้นไป กึ่งยิมนาสติกนิดนึงครับค่อยๆไต่ขึ้นไปทีละก้าวเป็นการฝึกสมาธินะครับแล้วก็จิตใจ
อ๋อฮะ ล็อก
ในจังหวะนี้เราจำเป็นจะต้องเกร็งหน้าท้องนะครับ
อ๋อฮะ
สกูปหน้าท้องเอาไว้แล้วหัวไว้ จากนั้นค่อยๆเหยียดหลังขึ้น
ยา
ค่อยๆเหยียดหลังขึ้น
ยา
ใส่ความแข็งแรงของหัวไหล่
โห ครับ
นะครับหน้าท้องหลัง
โอ้ โอ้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 
จึงต้องยืด ดึงกลับ
โอ้
เหยียดเข้า ช้าๆลง
โอ้ทุกอย่างช้าหมดทุกอย่างช้าหมด
ใช่ครับเป็นการฝึกการเคลื่อนไหว
คือต้องแข็งแรงจากท่าแมทก่อนโอ้สุดยอดมาก
ครับผม
มันได้กล้ามเนื้ออะไรบ้างครับไล่อีกทีหนึ่ง
อันดับแรกเลยหน้าท้อง core muscle
หน้าท้องกล้ามท้องได้แน่
ต้อง stability ไว้นะครับแขนหัวไหล่หลัง
อ่าฮะ
back extension
สมาธิอีก
ใช่ครับ
เลือดไปเลี้ยงศีรษะอีกเลือดเลี้ยงหัวอีก
ถูกต้องดูหนุ่มดูสาวขึ้น
โหได้หมดเลย สุดยอด นี่คือท่าเรียบร้อยแต่ย้ำเตือนอีกทีนะครับใครที่ไม่ได้เชี่ยวชาญหรือไม่มีทักษะมาก่อนกรุณาอย่าทำผมยังไม่กล้าทำเลยเพราะว่าถ้าเกิดมันนั่นทีมันก็ไม่
ใช่ครับบาดเจ็บยาวเลยครับท่านี้
มันก็ ทีนี้อยากให้คุณนานาบอกคุณผู้ชมหน่อยสำหรับคนที่อยากเริ่มเล่น Pilates เล่นแล้วได้อะไรแล้วก็ข้อควรระวังคืออะไรอย่างเงี้ยครับ
Pilates นะครับ มันเป็นการออกกำลังกายที่ช่วยให้ ใครหลายๆคนอย่างเช่นเด็กผู้ใหญ่ผู้หญิงคนแก่คนชราวัยหนุ่มวัยสาวเล่นได้หมดเลยครับ
เหมาะกับทุกเพศทุกวัย
เหมาะกับทุกเพศทุกวัย
เล่นเพื่ออะไรครับ
นะครับ เล่นเพื่อให้เสริมสร้างกล้ามเนื้อปรับบุคลิกภาพ
อืม
นะครับแล้วก็แก้ไขในจุดบกพร่องของกล้ามเนื้อแล้วก็ของบุคคลเหล่านั้นนะครับ
อืม ครับวันนี้ครับคุณผู้ชมตัวผมเองได้ลอง Pilates ผมรู้สึกว่ามันแปลกใหม่มากแล้วผมรู้สึกมันมีความสุขแปลกๆผมมีจุดอ่อนคือแบบเรื่องของ lower back มีเรื่องของก้นกล้ามเนื้อก้นที่มันแบบรู้สึกมันตึงมากเลย ผมเจอท่ากบลงไป มันฟินมากเลยรู้สึกมีความหวังว่าผมจะมีสุขภาพร่างกายที่ไม่ใช่ดีแค่ body อย่างเดียวมันจะดีทั้งแบบกล้ามเนื้อมีความยืดหยุ่นด้วย
ใช่ครับ
และกล้ามเนื้อเล็กๆมีความแข็งแรงด้วยนั่นคือความตั้งใจเดี๋ยวผมจะลองใหม่สำหรับ Pilates โอกาสหน้าเจอกัน
ยินดีเลยครับ
วันนี้ขอบคุณมากครับคุณนานาครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามนะครับติดตามสัปดาห์หน้านะครับกับรายการ Healthy Friday วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ